สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับ ช่างวัดจอ Android นะครับ วันนี้ก็เตรียมตัวเดินทางนะครับกำลังเดินทางไปติดตั้งจอ Android ที่มาบข่าในระยองนะครับ อ่าเป็นรุ่นของ Isuzu Platinum นะครับ ตัว Go Series นะครับ แอร์กลม ในสเปคแรมสี่ รอมสามสิบสอง Android สิบสาม นะครับ ถ้าบริเวณใกล้เคียงลูกค้าอยู่ใกล้ไม่สะดวกมาก็สามารถเดินทางไปติดตั้งให้ถึงที่ได้นะครับ อ่าสะดวกแบบไหนได้หมดครับ หรือลูกค้าจะนัดเข้ามาติดตั้งที่ บ้านผมก็ได้ หรือจะเป็นที่ที่ทำงานของลูกค้านะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเข้าได้ วันนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า หลังจากติดตั้งเสร็จจะเป็นหน้าตายังไงก่อนติดตั้งและหลังติดตั้งจะสวยแค่ไหนรอชมครับ สวัสดีครับ ครับก็เดินทางเข้ามา ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ แต่จอดอยู่ตรงไหนอ่ะ น่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่าครับ อ่ะดูอีกทีหนึ่ง หาที่จอดก่อนครับ ครับหน้าตาก่อนติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตั้งเสร็จรีวิวให้ดูครับสวยๆชมกันเลย
สายลมก่อนผู้ดังตามสายลมก่อนผู้ดังตามดังผู้งามบ้านให้เนาดังเสียงเอินตั้งน้ำลมเยิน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 ก็เยิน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 ได้ยินเอินเนบ่นอน้องมารอพี่ชายคนเก่าหักสองเอาอยากให้พี่มั่งให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ